โอเคครับสวัสดีครับผมนะฮะมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะเกม Guardian Tales นะฮะวันนี้มาแก้แค้นเลยมาแก้แค้นโดยเฉพาะผมเก็บเพชรมาจะ สองหมื่น แล้วนะฮะวันนี้มาเพื่อเปิดหาน้องนาริ เหมือนเดิมนะผมบอกเลยวันนี้มันต้องได้เว้ยนะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงหน้าอัญเชิญกันแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ยเสียวอ่ะมาครั้งแรกผมสิบครั้งแรกของผมไปครับผม ผมเริ่มอัดหรือยังวะ เขาบอกว่าอยากเขียนอะไรเยอะเว้ยทุกคนมัวแต่พูดมัวแต่พูดปุ๊บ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 ก็กดทีเผลอ เฮ้ย เช็ดได้เลยว่าทุกคนเช็ดแค่ เอาเว้ยเอาเว้ยคิดว่าน้องนาริจะมาปะทุกคน เปิดเพื่อแก้แค้น ใครว่าเฮ้ยมีน้องบาลิปะนี่ เชี่ยอย่าอย่าได้ตัวซ้ำก็พออะเข้าใจปะเฮ้ยไม่เห็นมีน้องเลย เอวาวะทุกคน อย่างน้อยก็ขาวแล้วนะฮะ อ่ะอย่างน้อยน้องก็มาว่ะ โลแรกแม่งได้เลยเนี่ยแต่ว่าไม่ได้น้องนาริ นะครับผมรอบที่สองนะครับผมไป เฮ้ยจะมาไหมวะเนี่ยนี่ครับผม เฮ้ยมีสติกเกอร์ว่ะ บางคนเขาบอกว่าถ้ามีสติกเกอร์มันจะได้ตัวขาวแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสติกเกอร์อะไรนะครับเห็นสติกเกอร์สีม่วงผมก็กดทีเผลอไปอีกทีนึง โอเคเกลือนะครับผม <laughs> โอเคเกลือนะครับผมแต่ว่าได้อ่าได้รับคริสตัลฮีโร่ตั้งยี่สิบสี่ชิ้นนะโอเคก็โอเคอยู่นะครับผมก็ใช้ได้อยู่นะฮะ โอเครอบที่สามของเรานะฮะไปต่อก็ไปต่อ มา รอบที่สามน้องนาริจะมาหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสติกกงสติกเกอร์อะไรนะครับผมอ่ะอย่างน้อยก็เขียนชื่อน้องหน่อยแล้วกันครับผม นานะฮะนา N A นะครับผม R นะฮะน้องนา น้องนาริ น้องนาริน้องนาริไป นิ่มๆ โอ้ยเหี้ยโคตรเกลือ อ่า กดลองอีกครั้งเลยไหมกดลองอีกครั้งเลยไหม สาม สองหนึ่งไปครับผม ขอเถอะนะครับผมอยากได้มากน้องนาริเนี่ย เอาจริงมันมีวิธีดูสติกเกอร์ยังไงวะทุกคนมันทุกคนพอจะมีสูตรอะไรไหมช่วยคอมเมนต์บอกทีว่าถ้ามีสูตรอะไรบอกผมหน่อยนะครับผม <laughs> แม่งโคตรเศร้าเลยอ่ะผมจะนี่แล้วกัน ตะกี้เรากดทีเผลอไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย work ว่ะ เราเราดีกว่าเราเขียนเราเขียนชื่อช่องตัวเองดีกว่าวะ เผื่อจะมานะครับผมเผื่อจะมา เผื่อจะมานะฮะ ไปครับผม ไอตูนนะครับผมไอตูน ไอ ตูนไปครับ อ๋อ เอ้ยเหนื่อยเลยครับท่านผู้ชม จะมาไหมอีกอีกกี่ครั้งวะอีกสามครั้งมาทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สาม สองหนึ่งไปฮะ ไปอ้าวกดไม่ติดอีกชิบหายละล้างไปดีเลยทีนี้ ไหนวะไหนคือสติกเกอร์สติกกงสติกเกอร์วะไอ้รอบแรกผมก็สังเกตไม่เห็นนะได้ข่าวแต่ก็ไม่รู้สติกกงสติกเกอร์อะไรนะอ่ะมา แล้วเขียนเป็นชื่ออะไรดี อ่า แม่งเอ้ย ผมผมลองระบายสีแล้วกันผมลองระบายสีแล้วกัน ระบายสีแล้วกัน ระบายสีให้มันไม่เห็นชื่ออะไรเลยให้มันแบบบดบังทัศนกีภาพนะครับผม บดบังเข้าไปบดบังเข้าไปบดบังเข้าไปหนึ่งสองสาม อุ้ยเหมือนมัน หุย โอเคโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้น้องนาริหรือเปล่านะผม โอมนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะครับผมไป น้องนาริจงมาแล้วน้องนาริครับ อุ้ยน้องนาริตรงกลางด้วยทุกคนจะมาปะเนี่ยจะมาปะเนี่ย น้องนาริครับเฮ้ย ได้และเว้ยได้และวะได้และเว้ยได้และวะ เฮ้ย ทุกคนผมได้น้องนาริแล้ว เอ้ยในที่สุดเปิดไปรวมกิโลวะตั้งนับตั้งแต่คลิปที่แล้วหกโลอันนี้เปิดรอบที่ รอบที่สี่ก็สิบโลอะกว่าจะได้ ก็คือเสียไปเลย สองหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับในที่สุดน้องนาลีก็ว่าแล้วทุกคน ไอ้ น้องนาลีจิงจอกแปดห่างนะครับโอเคเหลือเปิดอีกสองครั้งอะ ผมว่า ผมกะจะไปเปิดอาวุธว่ะ ทุกคนผมอยากจะเปิดอาวุธว่ะเพราะว่าการเปิดเลทอาวุธมันไม่ได้มีง่ายๆนะเว้ยแบบ แต่ข่าวมันจะออกวะถ้าข่าวไม่ออกมันก็เกลือเลยนะเอาไงดีทุกคน ผมได้ข้อสรุปแล้วทุกคน จะเอายังไงอะคอมเมนต์บอกผมทีนะครับวันนี้เนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ